คุณกำลังฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
ตอนนี้พี่ดังอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีพี่ดังด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ชาว Gift Angel ทุกคนนะครับดังครับ
ครับ
สวัสดีดีเจออสด้วยนะครับ
ครับผมบอสครับบอส
ไอดี ดีเจมอสเหรอฮะ
บอสครับบอส
ดีเจมอสนะฮะ
โอเคโอเคมอสก็มอส
มาทางเทคนิคนิดนึงนะฮะ
โอโอเคครับผม
มอสไม่ใช่มอสสติพานใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับผมบอสครับ
บอส บอส
<laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
เอาไปทีเดียวนี้ก็เป็นมุกเป็นมุก
อืม เป็นมุกใช่ไหมครับ
ข้างก็แบบว่าเป็นบอส
แออครับผมพี่ดังครับหลายๆคนถามมานะครับว่าพี่ดังหายไปไหนมานานมากเลยครับพี่
พี่จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะก็
ไม่ได้หายไปไหน
พี่ก็ซุ่มทำเพลงทำงานชุดใหม่นี่แหละ
อือหือ
ครับ
แน่นอนครับ
ก็ได้ปล่อยออกมาแล้วหนึ่งซิงเกิลฮะก็คือเพลงเร็ว I Wanna Be With You นะครับไม่ท่ราบว่าได้เปิดบ้างหรือเปล่า
ใช โอ้โหเปิดบ่อยมากครับที่นี่เปิดเกือบจะทุกชั่วโมงเลยฮะเพลงพี่ดังเนี่ย
โอ้ดีมากเลยนะครับ
<laughs> โอเคครับผมเรื่องของอัลบั้มเนี่ยนะฮะอัลบั้มชื่ออัลบั้มว่า Funista นะครับอัลบั้มนี้
ใช่ครับ
Funista นี่คืออะไรครับพี่
Funista มันก็คือเป็นความ fun มันมาจากคำมาสองคำรวมกันก็คือคำว่า fun fashionista ใช่ไหมฮะ
ครับผม
fun นี่มันคือความสนุกสนาน
สนุก อ่าฮะ
นะฮะคือความแบบยิ้มแย้มอารมณ์ดีนะฮะแล้วก็
ครับผม
nista นี่มันก็คือมาจากคำว่า fashionista มันก็คือเป็นนางเองก็คนที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้วนะครับนั่นก็เลยมารวมกัน
แฟชั่น อ่า กลายเป็น
ครับคือชุดนี้มันจะมีความสนุกสนานมี
สนุกสนาน รวมไป
มีความรื่นเริงแล้วก็มีมีแฟชั่นเข้ามาผสมผสานอยู่ด้วยครับ
อ่า อ๋อใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยมีความหลากหลายเรื่องของดนตรีมีความหลากหลายเรื่องของแฟชั่นเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญเพลง I Wanna Be With You เนี่ยนะครับเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาบ่งบอกถึงอัลบั้มนี้ได้อย่างดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะ
เพราะว่าเห็น เอ็ม วี แล้วด้วยครับ เอ็ม วี เนี่ยสุดยอดมากๆเลย
มีก็จะเป็นแฟชั่นเป็นมีแคทวอล์กเลยนะฮะแล้วก็มีแบบน้องๆมาเดินแฟชั่นกันแล้วก็ไม่ได้เดินอย่างเดียวเต้นกันบนบนแคทวอล์กด้วยนะฮะแล้วก็
อ่าฮะ เต้นด้วย ผมอือฮึ
จะเห็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าเยอะๆแบบก็จะมีหลายเวอร์ชันนะฮะแต่ว่าก็ก็สนุกดีฮะเป็นเพลงที่อยากได้ชมกันใครที่ยังไม่ได้ชมนะฮะก็จะได้เห็นลุคใหม่มุมมุมใหม่ๆเกี่ยวกับตัวดังเองด้วยครับ
อ่าใช่ ผมอือฮึ ใช่ ใช่ไหมมีผมทรงใหม่ด้วยการแต่งตัวก็ใหม่ด้วย
ตรงใหม่ด้วยใช่
อ่า ครับผมพูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยดีกว่า I Wanna Be With You นี่มันความหมายในเพลงนี้คืออะไรครับ
ครับ ก็คือตรงตัวเลยฮะคือว่าในรีวิวคือวันที่วันนี้ฉันอยากจะมาสนุกกับเธออยากจะมาลันละลากับเธออยากให้เธอมีความสุขกับฉันวันนี้เรามา ดึงเธอเข้ามาแล้วก็อยู่ในโลกของฉันแล้วก็มา enjoy การลืมเรื่องที่มันเร็วๆร้ายๆไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
ก็คือง่ายๆคือวันที่เรามาสนุกกันดีกว่ามาเต้นระบำกัน
อ่านะครับและที่สำคัญเพลงนี้ได้
ครับ
หลายๆคนเลยมาเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมฮะมีพี่ธนาใช่ไหมครับเข้ามาร่วมทำเพลงนี้ด้วย
ใช่ครับพี่ปอนจะมา featuring ในส่วนของกีตาร์นะครับ
อ่าฮะแล้วก็
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ได้พี่แว่นจักราวุธแสวงผลเป็นผู้เขียนเนื้อ
อือฮึ อืม
แล้วก็ได้พี่ดีนิพงษ์หอนาคนะครับเป็นคนช่วยตัดขอบให้ นะครับสำหรับ
โอ้โหแสดงว่าอัลบั้มชุดนี้อัดแน่นด้วยความรู้สึกมันๆแล้วก็มีความหลากหลายทั้งเรื่องของดนตรีด้วยแล้วก็ความหลากหลายเรื่องของแนวแฟชั่นต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
แน่นอนครับเรื่องของ เอ็ม วี ผมสงสัยมากเลยว่าน้องคนแรกที่เต้นเนี่ย พี่ดังติดต่อมาจากที่ไหนครับ
น้องคนแรกที่เต้นใช่ไหมฮะ
น้อง ใช่ฮะ
มันจะมีเด็กอายุตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปนะฮะ
ใช่ใช่ฮะมีเด็กตัวเล็กๆนี่เป็นเป็นเป็นทีมจากที่ไหนครับ
เก้าขวบใช่ฮะ จริงๆแล้วเป็นเป็นทางเด็กที่เรา cast จากทาง ดี Dance Troupe กันนะครับซึ่งพี่อูเปรมจิตอำนักมณีก็จะเป็นเป็นพวกแบบท่าเต้นให้อยู่แล้วนะครับก็ก็จะเลือกกันมาว่าเอ้ยมีใครที่แบบ
อ่าฮะ
เต้นเก่งๆมาบ้างอย่างเงี้ยครับก็จะมาออดิชั่นกันแล้วก็มาดูซิว่าเอ้ยเหมาะไหมว่าเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งน้องเองก็เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว
อือฮึ
ก็ก็เลยว่าเออน่าจะดึงเข้ามาแล้วก็ให้เขามาโชว์ความสามารถของเขาในใน เอ็มวี
อือหือ
ตัวนี้ครับ
นี่คือที่มาที่ไปของน้องคนนั้นนี่เอง แล้วก็เห็นมีมีพี่พี่ปอนใช่ไหมครับมาโซโล่กีตาร์อยู่ด้วยบนแคทวอล์กอ่า
ปอนมาแบบฮ่าฮ่าฮ่ามาหัวเราะด้วยนะฮะเสียงเสียงหัวเราะเสียงพี่ปอนนะฮะ
อ่า เสียงเสียงหัวเราะที่เสียงพี่ปอนเลยใช่ไหมครับ
พี่ปอนเองซึ่งผมบอกเลยว่าพวกเราทุกคนเนี่ยยังสนุกสนานยังรักสนุกกันอยู่
อ่า อ่า
แล้วก็ยังวัยรุ่นอยู่
<laughs> และที่สำคัญเขาบอกว่าในอัลบั้มนี้มีความหลากหลายแน่นอนอันนี้คือเพลงสนุกที่ปล่อยออกมาแล้วเพลงต่อๆไปเนี่ยที่เป็นเพลงเพลง
อ่าเพลงต่อไปมีแน่นอนเร็วๆนี้แหละฮะน่าจะได้ฟังกันนะครับก็
เพลง เกินอ่าฮะ
ก็ น่าจะเป็นเพลงช้าบ้างแหละอยากจะให้แบบเวลาพูดถึงดังหลายคนก็อยากอยากฟังเพลงช้า
ใช
หลายคนส่วนหนึ่งก็อยากก็ชอบเพลงเร็วอีกส่วนหนึ่งก็ชอบเพลงช้าเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะเอาใจคนที่ชอบเพลงช้าบ้าง
่ อ่าแล้วแบบมีมีเกริ่นเกริ่นไหมครับว่าเพลงช้าเนี่ยมันจะซึ้งกว่าเดิมไหมครับ
อ่า มันจะซึ้งกว่าเดิมไหมล่ะครับมัน
ครับผม
แน่นอนมันจะมันจะมีอะไรใหม่ๆออกมาอยู่แล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคืออัลบั้มชุดนี้มันจะได้ทีมงานใหม่ๆเข้ามาร่วมร่วมเยอะนะฮะ
อือหือ
ก็จะได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้แนวทางดนตรีใหม่ๆนะครับยังไงรอติดตามแล้วกันสำหรับเพลงช้าไม่ผิดหวังแน่นอน
อ่า ใช่ไหมครับ ใช่ครับ นอกจากแนวใหม่ๆที่จะได้รับแล้ว แล้วก็ sound ใหม่ๆอะไรที่อาจจะมาใหม่ๆเกี่ยวกับแฟชั่นอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพี่ดังเนี่ยนะครับที่สำคัญพี่ดังยังอยู่ในบ้านหลังใหม่ด้วยนั่นคือ
ครับ
Revol Music Creation ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าและและค่ายนี้ก็มีน้องๆอีกอยู่อีกหลายหลายคนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็
อ่า
ตามๆกันมาฮะปีนี้เพิ่งเริ่มต้นปีใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวคงจะได้ชมได้ได้ฟังศิลปินในค่ายมากมาย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วมีคำถามมาว่าเมื่อไหร่พี่ดังจะมาที่อุดรอีกครับพี่หลายๆคนถามมาว่าอยากจะเจอพี่ดังอีกมากมากเลยครับ
ก็ อยากไปเหมือนกันนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเดี๋ยวกำลังจะหาวันว่างอยู่ครับแล้วก็ว่าจะไปไปเที่ยวไปเยี่ยมไปไปเยี่ยม
เออ
Gift Angel ถึงที่ ถึงที่เขาเรียกว่าอะไรถึงถึงที่เลย
อืม ถึงที่เลยใช่ไหมครับ
ถึงที่เลยไปสัมภาษณ์กันแบบว่าถึงนั่นเลยนะครับแล้วก็
โอ้ ย
แล้วก็ไปสวัสดีพี่เอด้วยนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้เจอกันนานแล้วนะฮะสบายดีหรือเปล่าฮะ
อ๋อ อืม โอ้สบายดีแต่แพ้แต่ว่ารู้สึกรู้สึกว่าหลายๆคนถามหาพี่ดังมากเลยว่าเมื่อไหร่พี่ดังจะมาเนี่ยเห็นปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วคิดถึงพี่ดังทุกครั้งเลย
สบายดีนะฮะ อ๋อ ครับเดี๋ยวต้องไปแน่นอนนะอุดรก็เหมือนบ้านที่สองของดังนะฮะ
<laughs> เออ อืมได้ไหมฮะ
ก็ มีอะไรเรียกรับใช้ได้เลย
โอเคครับ
ถ้ามีโอกาสก็จะลงไปแล้วก็มีเล่นคอนเสิร์ตอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราก็
อ่า
ต้องมา meet and greet กับชาว Gift Angel
แน่นอนครับผมอัลบั้มชุดนี้เลขสวยมากชุดที่เก้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ที่เก้าครับ
อ่าชุดที่เก้าแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับอัลบั้มที่เราผ่านๆมากับอัลบั้มนี้มีความรู้สึกแตกต่างมากน้อยขนาดไหนครับพี่ดัง
ก็รู้สึกว่ามัน เราก็เดินทางผ่านมานานมากนะฮะไม่นานมากบางทีแล้วมันถ้าบอกว่าบอกว่านานมากมันจะบอกบ่งบอกถึงอายุ นะฮะแต่อายุเนี่ยยังไม่ได้นานขนาดนั้นยังไม่แก่ขนาดนั้นนะฮะยังวัยรุ่นอยู่
อืม <laughs> อ่า แต่ว่าปล่อยปล่อยออกมาเพราะเออ
ก็ ก็ถ้าพูดถึงดังอัลบั้มหนึ่งมันแน่นอนมันมีความแตกต่าง
นะฮะ
มันคือจากประสบการณ์ที่เราเราผ่านมานะฮะมัน มันเราว่าเพลงมันก็เหมือนแฟชั่นมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ถ้าเราจะมันซ้ำเหมือนเดิมเหมือนเดิมไปตลอดมันก็คงน่าเบื่อเหมือนเรากินข้าวมันไก่ทุกวันทุกวันก็คงเบื่อ
ใช่เราคงเบื่อ
เพราะฉะนั้นงานที่ผ่านมามันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
นะฮะแต่นั้นก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ใช่เพราะทุกคนได้เห็นกันกับการเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งที่พี่ดังออกมาหลายๆคนรู้สึก
ครับ
ตกใจฮะว่าเฮ้ยทำไมพี่ดังมาแบบนี้โอ้โหหลายๆคนตกใจแล้วก็พร้อมกับความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นด้วยว่าเฮ้ยมีเพลงใหม่ออกมาแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปในทางที่แบบรู้สึกตื่นเต้นด้วยกับ เอ็ม วี กับเพลงที่เกิดขึ้นนะฮะนี่คือความเปลี่ยนแปลง
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่ดังจะมีเพลงเมื่อไหร่พี่ดังจะมีเพลงพอมีออกมาปุ๊บรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์กันทุกๆคนเลยใช่ไหมครับและทีนี้หลายๆคนถามมาว่าอยากจะติดต่อพี่ดังเนี่ยอยากจะรู้ว่าพี่ดังอยู่ที่ไหนอยากจะติดตามอยากจะรู้ข่าวสารตอนนี้พี่ดัง
ก็สามารถติดตามได้ทาง
Facebook Facebook ครับ
Facebook slash Revol Music Creation นะฮะ
อืม
ก็จะมีเป็นแฟนเพจอยู่ก็จะ จะสามารถรับรู้เรื่องราวชีวิตของนางได้นะฮะ
อ่า
เล่นโปรแกรม Instagram ก็สามารถตามนางได้ follow กันได้ที่ดังพันกรภาษาอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ก็ Twitter ก็ Twitter Twitter จะใช้สลับกันจะเป็นพันกรดัง
พันกรดังอ๋อ
ก็ลองดูก็จะได้ติดตาม ความไปเป็นมาของนางได้นะครับ
อืม Facebook นี้พี่ดังตอบเองไหมครับ
Facebook เหรอครับถ้ามีโอกาสก็จะเล่นเองฮะแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีถ้าเกิดไปทางในเว็บถ้าเล่นอยู่ของในในในส่วนของแฟนเพจของของ
อ่า
Revol Music Creation ก็จะจะเล่นเองบ้างครับ
อ๋อ
Revol Music
ก็แสดงว่าหลายๆคนสามารถส่งคำถามที่จะถามพี่ดังไปได้เลยเดี๋ยวพี่ดังว่างๆมาตอบแน่นอนแล้วในส่วนในส่วนของการดาวน์โหลดล่ะครับพี่ดังครับดาวน์โหลดเพลงนี้
นอนครับ ดาวน์โหลดแล้วครับก็ตอนนี้ในส่วนของดาวน์โหลดก็สามารถง่ายๆครับกดที่ดอกจันสองสี่แปดสี่แปดนะครับ
ได้ ดอกจันอะไรนะครับ
สองสี่แปดสี่แปด
สองสี่แปดสี่แปดอือหือนี่คือ
นะครับ ไม่ก็
ช่องทาง
ใครอยากได้เป็นเสียงรอสายก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทุกเครือข่าย
ทุกเครือข่ายเลย
เวลาแบบ calling melody หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถจัดการได้ทุกเครือข่ายอันนี้มีหมดแล้ว
อืมแน่นอนครับโอเคครับพี่ดังฝากผลงานอีกรอบหนึ่งครับว่ายังไงอือหือ
ก็ฝาก ขอฝากเพลง Wanna Be With You นะครับไว้ให้เพื่อนชาวอุดรได้ลองฟังกันดูแล้วก็ ไว้ เดี๋ยวว่าไปอุดรเราต้องไปสนุกสนานกันหวังว่าคงจะร้องกันได้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทาง Gift Angel ขอบคุณน้องบอสขอบคุณพี่เอด้วยนะครับที่
ครับผม
กรุณาให้ดังมานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็ตรุษจีนก็เพิ่งผ่านไปขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับก็
โอ้โหเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันครับพี่ดังครับโอกาสหน้าเราคงจะได้มานั่งคุยกันที่นี่นะครับ
ไปเจอกัน ดีเลยครับ
<laughs> ขอบคุณพี่ดังมากครับมีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ ครับ